อืม อื้อเสร็จแล้ว เก่งมากมากเลย หนูเก่งมากๆเลยค่ะ สันติ อ่า ชาบูต่อค่ะ พี่ชาบูต่อค่ะลูก ชาบูอื้อก่อน อื้อก่อนลูก น้องอื้อแล้ว เหลือชาบูนะคะ อื้อ อื้อ โอ้โห เก่งจังเลย เก่งทั้งสองเลยจ้า เก่งทั้งสองตัวเลย เก่งมากเลยค่ะ หืม เก่งจังเลย หนูเก่งจังเลย สันติก็เก่ง ตังเมเก่งอยู่แล้ว ขอมือ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอมีขอมือกัน ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือข้างนี้ เก่งมาก มา ตังเมเก่งมากๆค่ะ หืม